ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด ร่วมตรวจสอบทุกความจริง เรื่องจริงผ่านจอ เปิดรายการคืนนี้เรามีเรื่องราวจากคุณผู้ชมที่แจ้งข้อมูลมายังทีมงานของเราโดยผ่านช่องทาง Facebook ของรายการ ซึ่งแต่ละข้อความจะถูกทีมงานกลั่นกรองและคัดเลือกนำมาออกอากาศในรายการเรื่องจริงผ่านจอเพื่อร่วมกันตีแผ่เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ให้คนในสังคมได้รู้เท่าทันครับ อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ที่พักอาศัยในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งบริเวณเขตลาดกระบัง ซึ่งข้อมูลและภาพจริงของคุณผู้ชมผู้นี้นับได้ว่าเป็นการเตือนภัยและเป็นการช่วยกันล่าคนร้ายรายนี้ด้วยครับ ในช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าของวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมา ชายผู้นี้เดินตรงเข้ามาที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ทำทีคล้ายเป็นผู้พักอาศัยแต่เขาไม่มีคีย์การ์ดเปิดประตูชั้นในเขาจึงรอจังหวะคนเข้าออกก่อนจะเดินเนียนเข้าไปในอาคาร ต่อจากนั้นสิ่งที่ชายผู้นี้ทำก็คือ บิดกลอนประตูแต่ละห้องเพื่อที่จะเปิดห้องเข้าไปขโมยทรัพย์สินครับ แล้วห้องแรกที่โดนคนร้ายเข้าไปขโมยของยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดเจ้าของห้องลืมล็อกประตูห้องหรือคนร้ายงัดเข้าไปในห้อง และคนร้ายได้ทรัพย์สินอะไรไปบ้าง เพราะทางเจ้าของอาคารยังไม่ได้ข้อมูลจากเจ้าของห้องผู้เสียหายเลยจากนั้นคนร้ายยังพยายามแสดงพฤติกรรมโจรเช่นนี้ต่อไปยังชั้นสามและก็ชั้นสี่อย่างย่ามใจครับ ก่อนจะเปิดประตูเข้าไปขโมยทรัพย์สินอีกเป็นห้องที่สองซึ่งห้องนี้เองเป็นห้องแฟนสาวของคุณผู้ชมที่แจ้งเรื่องนี้มายังรายการของเรา แฟนสาวของเขาอาศัยอยู่กับพ่อ เช้าวันเกิดเหตุพ่อของแฟนได้ออกไปทำงานแล้วก็ลืมล็อกประตูห้องคนร้ายจึงเข้าไปขโมยโทรศัพท์มือถือที่อยู่ข้างตัวแฟนสาวที่กำลังหลับพักผ่อนอยู่เพียงลำพัง เมื่อคนร้ายได้ทรัพย์สินแล้ว รีบออกจากห้องผู้เสียหายแล้วก็เดินออกจากอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ไปทันที นับว่าเคราะห์ดีนะครับ ที่ไม่มีเหตุการณ์ร้ายมากไปกว่านี้เกิดขึ้น และนี่ก็คือภัยที่ผู้พักอาศัยตามหอพักอพาร์ตเมนต์ต้องรู้เท่าทัน ภาพเหตุการณ์นี้ผู้เสียหายได้นำมาเป็นหลักฐาน เข้าแจ้งความกับสน.ลาดกระบังไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมผู้ใดมีเบาะแสของคนร้ายผู้นี้สามารถแจ้งเบาะแสมาได้ที่คุณวุฒิไกรหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด สี่ ศูนย์ เก้า หก เพื่อไม่ให้คนร้ายย่ามใจไปก่อเหตุแบบนี้อีกครับ ส่วนคืนนี้ยังมีเรื่องจริงที่เข้มข้นให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันต่อ มีเรื่องอะไรบ้าง ไปชมกันครับเทศกาลแห่งความสุข เทศกาลแห่งความตาย เจ็ดวันอันตราย อุทาหรณ์คนชอบเซลฟี่ บันทึกความสุข บันทึกความตาย
ไปเห็นว่ามีรูปของเรา
ภัยโลกสวย ภัยโลกออนไลน์ ที่คุณควรรู้เท่าทัน
รูปที่เขาเอาไปใช้ก็คือเป็นรูปที่เราโพสต์ทั้งหมด คือทุกอัลบั้มทุกรูป
ภูมิปัญญาน่าทึ่ง กำแพงสร้างสุข ป้องกันช้างป่า เผยนาทีชีวิต เฉียวเฉียดตาย
ไม่ได้ยินเสียงแต่ว่าพอขึ้นบนรางรถไฟแล้วก็มองเห็นรถไฟพอดีแล้วก็อยู่ใกล้ๆแล้ว
นำเสนอเรื่องจริงโดย น้ำดื่มรีเจนซี่
สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องจริงผ่านจอ เทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ หลายต่อหลายท่านก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข และกลับไปทำงานได้ตามปกติ แต่บางครอบครัวนี่สิครับ ต้องมาสูญเสียคนที่รักไปอย่างคาดไม่ถึงหลังจากงานเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ไปแล้ว เรื่องจริงทุกเรื่องที่จะได้ชมต่อไปนี้นะครับ นับว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนสติให้ทุกๆคนใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทครับ
หนึ่งในจำนวนผู้เสียชีวิตจากสถิติ สามร้อยแปดสิบ รายในช่วง เจ็ด วันอันตราย ช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่เพิ่งจะผ่านมาเพียง สาม สัปดาห์ หนึ่งในนั้นคือแฟนหนุ่มของคุณหนึ่งฤทัยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ เทศกาลแห่งความสุขที่มาพร้อมกับการเฝ้าระวังอันตรายบนท้องถนนในช่วงนั้น ทั้งคู่ยังคงทำงานเสิร์ฟอาหารอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งพวกเขาก็สัญญากันว่าหลังจากทำงานเสร็จพาลูกไปเที่ยวด้วยกัน แต่แล้วฝันนั้นก็ต้องพังทลาย เมื่อแฟนหนุ่มของเธอต้องมาประสบอุบัติเหตุที่บริเวณสามแยกหน้าอุทยานสวรรค์แห่งนี้ ในช่วงวันที่ สี่ มกราคม ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของช่วง เจ็ด วันอันตราย ระหว่างที่แฟนหนุ่มเธอกำลังขี่รถจักรยานยนต์เพื่อไปทำงานในช่วงเวลา สิบเอ็ด โมง
มันก็เหลือเวลาอีกเป็นครึ่งชั่วโมงอะ เขาไม่น่ารีบขนาดนั้น
อืม
ปกติเขาก็ขับแบบนี้อยู่แล้ว
อืมเพราะ
คือก็ไม่ ไม่เคยเกิดเหตุสักทีตั้งแต่ทำงานมาค่ะ ก็มามีครั้งนี้ก็คือหนักเลย
อืม อืม ปกติเราเคยซ้อนไปกับเขา
ค่ะ
พอไฟเขียวปุ๊บก็ ก็เหมือนจะออกตัวไปเลยใช่ไหม อยู่ข้างหน้า
ค่ะ
ๆ แต่วันนั้นไม่ได้รีบ
เขา เขา เขาไม่รีบค่ะ เขา
อืม
ขับรถเขาไม่ค่อยไวนะคะ พอดีมันคงจะเขียวก็สักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ฝั่งเขาไม่
อืม
ไม่มีรถเลยอะค่ะ
อืม อืม
พอดีฝั่งนู้นก็ ฝั่งนู้นเขาก็แดงแล้วนะ เขาก็ฝั่งกระบะก็ยังจอดกันสอง
อืม
ฝั่ง แต่คือฝั่งนั้นมัน มันโล่งเลย
อืม
เขาก็เลยผ่าไฟแดงมา
จากภาพวงจรปิดจะเห็นรถกระบะคันสีดำขับมาจากเส้นทางตรงค่อนข้างใช้ความเร็วก่อนจะมาถึงทางแยกสัญญาณไฟ รถยนต์คันอื่นที่ขับมาในทางเดียวกันได้ทำการหยุดรถแล้วเมื่อเห็นสัญญาณไฟเหลืองแต่รถกระบะคันสีดำกลับเร่งเครื่องฝ่าสัญญาณไฟจราจรจึงเป็นสาเหตุให้แฟนหนุ่มของคุณหนึ่งฤทัยที่ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากทางแยกร่วมหลังจากสัญญาณไฟเขียวขึ้นถูกรถกระบะคันนี้ชนเข้าอย่างจังและเป็นเหตุให้แฟนหนุ่มเสียชีวิตในเวลาต่อมาสภาพร่างกายที่ผิดรูปและคอหัก
ในเบื้องต้นที่ที่มองจากกล้องวงจรปิดในภาพอีกมุมหนึ่งเนี่ยก็สันนิษฐานว่าผู้ขับขี่รถยนต์เนี่ย ขับขี่รถฝ่าฝืนสัญญาณไฟ นะขับขี่รถฝ่าฝืนสัญญาณไฟก็อาจจะขับขี่มาด้วยความเร็ว นะฮะจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับในส่วนนี้ นะไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยอะไรต่างๆในเรื่องของการสอบสวนมันจะเป็นไปตามสเต็ปของมันเรื่องคดีอุบัติเหตุจราจรเนี่ยจะไปอะไรต่างๆไม่ได้เพราะว่าร่องรอยอะไรต่างๆ ในที่เกิดเหตุมันก็จะเป็น พยานหลักฐานที่จะให้พนักงานสอบสวนได้ใช้ประกอบในการวินิจฉัยคดีนะครับ
แม้ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะแจ้งข้อหากับเจ้าของรถกระบะผู้ก่อเหตุไปแล้วแต่ทางฝ่ายผู้เสียหายก็ไม่มั่นใจว่าจะได้รับความเป็นธรรมแค่ไหนในด้านค่าสินไหมและการชดเชยความเสียหาย และความสูญเสียที่เกิดขึ้นด้วย ซึ่งในตอนแรกฝ่ายเจ้าของรถกระบะที่เป็นถึงนายทหารชั้นผู้ใหญ่รับปากว่าจะรับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองก่อขึ้น แต่เมื่อเวลาผ่านมา เธอและญาติกลับยังไม่ได้คำตอบที่แน่ชัดจากนายทหารที่พูดเอาไว้ เรื่องนี้จึงเป็นการบีบบังคับให้เธอต้องแห่โลงศพแฟนหนุ่มมาที่สถานีตำรวจเมืองนครสวรรค์แห่งนี้
ด้วยครับคุณตำรวจ ขอความเป็นธรรมด้วยครับ
สาเหตุที่ต้องนำอย่างนี้มาจุดประสงค์อะไรบ้าง
คือ ผู้ คนที่ชนนะคะเขานัดว่าวันนี้เขาจะมาคุย แต่เขาพอเขาโทรมาอีกทีเขาบอกว่าเขาติดธุระเขามาไม่ได้
อืม
เขาโทรมาปฏิเสธว่าเขามาไม่ได้
อ่า
ทั้งที่นัดกันนะคะนัดกันว่าจะมาคุยมาเคลียร์กันที่โรงพักแต่ก็ไม่มา
พอเขามาไม่ได้
ก็ขอให้มั่นใจในคดีเนี่ย ก็หลังจากที่ออกข่าวไปแล้วประชาชนอาจจะมีความลังเลว่าเออเขาเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่อาจจะมีความคิดไปต่างๆนานาก็ขอให้มั่นใจในการปฏิบัติงานของพนักงานสอบสวนได้เลยว่า ต้องให้ความเป็นธรรม ทั้งผู้อยู่และผู้ตายนะฮะแต่ในเบื้องต้นนี่ก็คิดว่าคงจะมีการเจรจาพูดคุยกันในฝ่ายเรื่อง มนุษยธรรมภาพลงศพนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อนะ
นี่คงเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ชี้ให้เห็นถึงผลกระทบที่ตามมาของการฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร โดยเฉพาะ ความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของผู้เสียหาย อุบัติเหตุครั้งนี้จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเลยถ้าผู้ขับขี่รถผู้ก่อเหตุไม่ฝ่าฝืนสัญญาณไฟไม่ว่าจะเป็นไฟเหลืองหรือไฟแดง ฉะนั้น เมื่อขับขี่รถยนต์แล้วมาเห็นสัญญาณไฟเหลืองขึ้นแล้ว ควรทำการชะลอความเร็วทันทีเพื่อหยุดรถในเส้นกั้น ซึ่งทุกวันนี้ผู้ขับขี่หลายคน กลับทำในทิศทางตรงกันข้ามกันคือเมื่อเห็นสัญญาณไฟเหลืองขึ้นก็ยิ่งเร่งความเร็วเพื่อให้พ้นสัญญาณไฟแดงแต่สุดท้ายก็ไม่พ้นจนเกิดเป็นเหตุเศร้าสลดตามมา
ก็ ก็คิดอยู่ค่ะ เคยเห็นครอบครัวอื่นเนาะ แล้วก็ยังสงสารเขาเลย
อืม
นี่มาเจอกับครอบครัวตัวเองก็
อืม
ทำ ยังทำใจไม่ค่อยได้อะ
อืม
ก็ยังคิดอยู่
อืม ปีใหม่ปีนี้ก็เลยแบบ ไม่ได้ฉลองที่นั่น
ก็ ว่าหลังปีใหม่ว่าถ้าหยุดจะไปพากันไปเที่ยวพากันไปอะไรค่ะ แต่เจออย่างนี้คือก็หยุดไว้ก่อน คือไม่อยากไปไหน
อ๋อ คุยกันไว้ว่า เดี๋ยวหลัง
คุยกันไว้แล้วค่ะ
ปีใหม่ว่าจะไปเที่ยวกัน
อย่างเขาเสียวันนี้คือคุยกันว่าพรุ่งนี้หยุดงานจะไปเที่ยวอะไรเงี้ย พอดีเขามาเสียก่อน
อืม
แฟนหนุ่มของเธอเสียชีวิตในวันที่เกิดเหตุซึ่งเป็นวันที่ใครๆต่างมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ แต่ไม่ใช่กับเธอเพราะช่วงเวลานั้นมันคือช่วงเวลาที่แสนทุกข์ทรมานที่เธอต้องสูญเสียคนรักไปอย่างกระทันหันจากน้ำมือของผู้ร่วมขับขี่รถยนต์บนท้องถนน ทุกวันนี้เธอพยายามทำตัวให้เข้มแข็งและมีชีวิตอยู่เพื่อลูกชายแต่เธอก็ได้แต่หวังว่าสักวันเธอก็จะทำใจได้และก็ได้รับความเห็นใจจากคู่กรณี ส่วนมาตรการปีนี้เข้มข้นครับสำหรับการรณรงค์ลดอุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วงปีใหม่ เพราะหากตรวจพบว่าผู้ขับขี่ดื่มสุราจะขอยึดใบขับขี่แล้วก็ยึดรถไว้ก่อนพร้อมเอาความผิดตามกฎหมายด้วย ซึ่งการตั้งจุดที่หน้าเทศบาลตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงก็เป็นจุดหนึ่งจากทั่วประเทศที่ทำให้เราได้เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจและเห็นพฤติกรรมหลายๆแบบของผู้ขับขี่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ และหากผู้ขับขี่คนไหนเป่าเครื่องวัดระดับแอลกอฮอล์ในเลือดแล้วมีผลออกมาเกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนะครับ ซึ่งยิ่งดึกก็ยิ่งเห็นพฤติกรรมแปลกๆของผู้ขับขี่อย่างเช่นเหตุการณ์ที่คุณจะได้ชมต่อไปนี้ครับ
เฮ้ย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  ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
ดูจากอาการที่เธอแสดงออกมาน่าจะดื่มแอลกอฮอล์ไปพอสมควรทีเดียว จนไม่ยอมที่จะให้เจ้าหน้าที่ตรวจวัดแอลกอฮอล์สุดท้ายก็พบหลักฐานเป็นสุราที่เธอนำติดกระเป๋ากลับมาจากงานเลี้ยง หลายคนที่ได้ดื่มแล้วได้ที่ก็มักจะไร้สติจนลืมคิดถึงความปลอดภัยของตัวเองและเพื่อนร่วมถนน สุดท้ายเมื่อเธอเป่าเครื่องวัดแอลกอฮอล์ผลก็ออกมาเป็นเช่นนี้ครับ
พอครับพอพอพอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ยอดเลย
มีร้อยเปอร์เซ็นต์ มีมากมีน้อยก็ต้องมีเนาะ
ยอมรับค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่งดื่มบริษัทมาค่ะ
ดื่มเหล้าดิ
ทุกอย่างค่ะทั้งเหล้าทั้งเบียร์เลยเหล้าขาวด้วย
พฤติกรรมการเมาแล้วขับยังคงเกิดขึ้นให้เห็นอยู่เป็นจำนวนมากในช่วงเทศกาลปีใหม่ของทุกๆปีครับ และก็ถือว่าเป็นสถิติที่ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุมากมายตามมาอีกด้วย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แจกับลงรถก่อนลงรถก่อน ลงก่อนลงก่อนลูกพี่ลงรถก่อน
อีกครับอีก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 พอครับพอ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่ดูดูด้วยกันก่อนโอ้โห
สองสี่ห้าครับ
ลองคิดดูนะครับว่าหากไม่มีจุดตรวจเช่นนี้ ทางข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่เมาแล้วขับผู้นี้
เฮ้ย เฮ้ย ระวัง โอ้ย
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานได้มีรถยนต์ขับมาชนรถจักรยานยนต์ต่อหน้าต่อตาเจ้าหน้าที่ตำรวจ เมื่อเจ้าหน้าที่ทำการเข้าควบคุมก็พบว่าผู้ขับขี่มีอาการมึนเมา จึงจับตรวจวัดค่าแอลกอฮอล์ก่อนจะยึดรถและควบคุมตัวไปดำเนินคดีที่สถานีตำรวจต่อไป โชคยังดีที่ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
แจ้งร้อยเวรนะ เร็วๆขอรถกู้ภัยด่วนเลย เสียวขาเลยอ่ะ
อีกนิดนึงเอาอีกหน่อยครับครับ หนึ่งเจ็ดห้านะครับ
ก็ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับช่วงเจ็ดวันอันตรายในส่วนของสภ.บางปะกง นะครับก็ดำเนินการในส่วนของด่าน ตรวจจับผู้ขับขี่เมาสุราขับขี่นะครับก็ช่วงนั้นเราในส่วนของสภ.บางปะกงก็จับกุมไปทั้งหมดยี่สิบหก ยี่สิบหกรายนะครับ ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายครับก็ฝากเตือนสำหรับผู้ที่ขับขี่รถนะครับในขณะเมาสุรานะครับก็ฝากไว้นะครับโดยปกติเนี่ยเราขับรถกันบนท้องถนนเนี่ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมออยู่แล้วนะครับ โดยแม้เราจะระวังแค่ไหนเนี่ยบางครั้งคนอื่นประมาทก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่ายิ่งเราเมาสุราด้วยเนี่ยโอกาสเกิดก็มากขึ้นนะครับโอกาสที่จะไปเฉี่ยวชนคนอื่นทำให้เกิดความเดือดร้อนเนี่ยทั้งร่างกายชีวิตบางคนเสียชีวิตนะครับบางคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่ต้องมา รับเคราะห์กรรมตรงนี้ไปก็เยอะนะครับก็ฝากไว้นะครับถ้าหากว่า จะดื่มสุรานะครับก็หาคนขับไปด้วยหาใครสักคนหนึ่งไปนะครับที่ไม่ดื่มสุราจะได้ขับรถขับกลับได้นะครับจะได้ปลอดภัยทั้งตัวท่านเองแล้วก็ คนอื่นที่อยู่รอบข้างเราด้วย
นอกจากนี้ในช่วงเจ็ดวันอันตรายยังมีเหตุการณ์ที่เป็นอุทาหรณ์อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่อยากจะย้ำเตือนให้กับทุกคนไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตครับ และเหตุการณ์ครั้งนี้เอง ที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากในโลกโซเชียลมีเดีย ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นถึงนาทีชีวิตของคนกลุ่มหนึ่งที่เกือบจะสังเวยชีวิตให้กับอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึง
กลับมาถึงบ้านก็เห็นน้องซ่อม มอเตอร์ไซค์อยู่ก็ ดูน้องซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ ได้สักประมาณสิบนาทีแฟนก็ยืนอยู่ด้านซ้ายมือผมที่ แฟนมันก็ร้องอุทานขึ้นมามันก็วิ่งผมก็ตกใจเอ๊ะหันไปมองฝั่ง อีกด้านหนึ่งก็เห็นรถ ยนต์ซึ่งว่าเสียหลักมา
เพียงเสี้ยววินาทีเดียวพวกเขาก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดกับอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงและก็รีบเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ขับขี่รถดังกล่าวทันที
ตอนแรกก็ขี่มาปกติ แต่พอมาถึงตรงนี้ก็เห็นแล้วว่าเอาหัวมาแบบนี้เลย ว่ามันต้องเข้ามาในร้านแน่เลย ก็เลยตะโกนบอกแฟนว่าเฮ้ยเฮ้ยรถ กำลังเสียหลักมาก็เลยวิ่งเข้าร้านก่อนเลย
โดนก้อนหินก้อนใหญ่ประมาณเนี้ยหกสิบเซนที่ว่า กระเด็นมาเฉี่ยวตรงศีรษะโดนไม่เต็มครับแค่เฉียวเฉียวถ้าโดนเต็มๆคงจะอาการหนัก
แม้ว่าพวกเขาจะรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดแต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ทรัพย์สินเสียหายและเหยื่อเคราะห์ร้ายได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยแต่สิ่งที่พวกเขา กลับต้องสูญเสียเป็นหนึ่งชีวิตเล็กๆที่พวกเขารักมากที่สุดไป
ทีนี้พอ เกิดความเสียหายปั๊บ ที่ตามมาก็คือ ทรัพย์สินที่ว่าอยู่บริเวณหน้าบ้านเป็นพวกถังน้ำ แล้วก็ที่สำคัญก็เป็นสุนัข ที่ซื่อสัตย์ที่สุดที่ว่า อยู่ในชีวิตประจำวันของผมทุกวันก็คือ สุนัขเพศเมีย อยู่กันมาประมาณเจ็ดปีครับเป็นสุนัขที่ว่าซื่อสัตย์ แสนรู้
อุบัติเหตุในครั้งนี้อะไรคือสาเหตุที่ทำให้รถคันดังกล่าวเกิดเสียหลักพุ่งเข้าชน จนทำให้พวกเขาเฉียดนาทีเป็นนาทีตายเพียงเสี้ยววินาทีแบบนี้
การร้านอาหารอยู่ในใน พื้นที่อ่าวนาง ทีนี้ น่าจะนอนดึก นอนดึกก็น่าจะอดหลับอดนอน ทีนี้พอทำงานเจอแดดร้อนๆน่าจะ มีอาการง่วงแล้วก็หลับ
หลับในขณะขับรถเป็นอีกหนึ่งสาเหตุลำดับต้นๆที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน และบางครั้งมันก็กลายเป็นความประมาทที่หยิบยื่นความตายให้กับผู้อื่นโดยตัวเองไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ส่วนอุบัติเหตุต่อไปนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดปทุมธานี รถสิบล้อเสียหลักพุ่งชนเข้าบ้านของประชาชนได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากและสาเหตุก็มาจากการขับรถหลับในเช่นกัน ยังคงอยู่ที่ปทุมธานีครับรถกระบะ ดีแม็กซ์ เกิดหลับในเสียหลักพุ่งชนราวสะพานทำให้หน้ารถ ยับจนคนขับติดอยู่ในซากรถ เจ้าหน้าที่กู้ภัยต่างเร่งรีบช่วยชีวิตชายดังกล่าวนอกจากนี้ภรรยาพร้อมด้วยลูกๆของเขาที่โดยสารมาก็ได้รับบาดเจ็บด้วยเช่นกันและก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไป
ทนหน่อยครับทนหน่อยครับ เพื่อออกมาทนนิดนึงทนนิดนึง ทนนิดนึงนะทนนิดนึงออกแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วโอเค
เอาไม้ดามา
ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือชายเคราะห์ร้ายออกมาได้สภาพของเขาขาหักทั้งสองข้างแต่นับว่าโชคดีนะครับที่ครอบครัวยังมีชีวิตรอดจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ อุบัติเหตุบนท้องถนนยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะมีการเตือนหรือว่ารณรงค์เพื่อความปลอดภัยแต่ก็ยังมีผู้ขับขี่บางรายใช้รถใช้ถนนด้วยความประมาทและไม่คำนึงถึงผู้ร่วมทางเลย รวมไปถึงการไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร หยุดพฤติกรรมเช่นนี้ก่อนที่คุณจะหยิบยื่นความตายให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นนะครับ
ในทุกๆช่วงของเทศกาลเนี่ยนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมักจะย้ำเตือนเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุและหามาตรการการป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากของทุกๆปี รายการเรื่องจริงผ่านจอก็เช่นเดียวกันนะครับขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะย้ำเตือนเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุเพื่อไม่ให้เหตุการณ์ร้ายๆแบบนี้เกิดขึ้นกับใครในช่วงเทศกาลแห่งความสุขเช่นนี้ครับ
อุทาหรณ์คนชอบเซลฟี่บันทึกความสุข บันทึกความตาย
ไปเห็นว่ามีรูปของเราโพสต์อยู่ใน Facebook
ภัยโลกสวย ภัยโลกออนไลน์ ที่คุณควรรู้เท่าทัน
รูปที่เขาเอาไปใช้ก็คือเป็นรูปที่เราโพสต์ทั้งหมด คือทุกอัลบั้มทุกรูป
เผยนาทีชีวิต
ไม่ได้ยินเสียงแต่ว่าพอขึ้นบนรางรถไฟแล้วก็มองเห็นรถไฟพอดีแล้วก็อยู่ใกล้แล้ว
เฉียวเฉียดตาย ช่วงน้ำใจไทยเพื่อไทย น้ำดื่มรีเจนซี่ ค่ายมวยเพชรเจริญ ค่ายมวยเก่าแก่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ที่สืบสานตำนานมวยไทยมากกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว ปัจจุบันคุณครูสมมาตรคำมาศครูมวยไทยรุ่นลูกยังคงสืบสานตำนานมวยไทยและสืบทอดเจตนารมณ์เดิมจากคุณพ่อในการฝึกสอนมวยไทยให้กับเด็กๆและเยาวชนในชุมชนที่รักและสนใจฟรีเลยครับเพื่อนำไปเป็นอาชีพติดตัวในอนาคตแบบไม่หวงวิชากันเลยด้วย
เด็กๆมาก็เป็นลูกหลานนักมวยเก่าที่ก็รุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นพ่อผมเลี้ยงพ่อเข้ามาผมเลี้ยงลูกตอนนี้ผมเลี้ยงหลานแล้วลูกของลูกละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอาชีพแล้ว ก็คืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือมาออกกำลังกายส่วนแรกก็คือบางทีใจไม่สู้ก็อยากออกกำลังกายเฉย ที่เข้าชกในกรุงเทพนะครับก็มีอยู่ สามสี่ คนนะครับผมจะสอนในเรื่องของการ เอ่อเป็นมวยเป็นนักมวยให้ไปด้วยการเป็นมวยก็คือการเรียนรู้เรื่องของการใช้หมัดเท้าเข่าศอกเพื่อจะสอนได้การเป็นนักมวยก็คือซ้อมเพื่อการชัยชนะ ซ้อมเพื่อแข่งขันนะ
ก็เป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบสามครับ ครับผมของช่องเจ็ดครับ รู้สึกดีใจครับที่ได้ฝึกเป็นนักมวยของค่ายนี้ครับเขาสร้างโอกาสให้เราเยอะมากครับ ก็อยากจะขอบคุณพี่หนุ่มครับ ที่เปิดโอกาสให้ผมได้มาซ้อมมวยในค่ายนี้ ที่เราได้อนาคตได้ขนาดนี้ก็รู้สึกดีมากครับ
ก็รู้สึกว่าหนูเป็นคนที่โชคดีแล้วก็ มีโอกาสว่าหนูเข้ามาหนูอยากเรียนจริงๆหนูขอเขาเขาก็สอนให้หนูฟรีจนหนูสามารถมีวิชาติดตัวแล้วก็มีอาชีพเป็นของตัวเองได้ค่ะ
ผมไม่ได้หวังอะไรมากนะหวังให้เขารู้จักห่างไกลจากยาเสพติดไม่ยุ่งกับพวกเกมพวกอะไรพวกนี้อยากขอบคุณค่ายเพชรเจริญที่ให้ความดูแลลูกหลานในการชกมวยหรือในการสอนมวยไทยให้
ตั้งแต่สมัยพ่อทำก็คือไล่ไล่มาตั้งแต่พ่อนะเด็กที่จบพ่อเลี้ยงมาเป็นนักมวยมาก็เป็นถึงผู้กำกับก็มีนะครับก็รุ่นผมมาก็เริ่มเป็นครูอัตราจ้างบ้างไปเป็นเทรนเนอร์ต่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยทำต่อจากพ่อก็คือประมาณ ยี่สิบสาม ปีเนี่ยอยากเห็นผลงานเด็กๆอยากให้เด็กๆได้ประสบความสำเร็จทุกๆคน
เรื่องจริงผ่านจอ